พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับทีมงาน Legend Win วันนี้เราจะมานำเสนอชีตสูตรผีบอก Level Up Final แหมทุกคนสงสัยว่าทำไมมันเหมือน RB ตัวที่แล้วใช่ไหม เพราะว่า เขาลองทั้งหมดอะผมจับที่ให้มันเป็นแบบนี้คือผมแปลง เนาะ แปลงให้รูปแบบเป็นทรงกราฟเป็น2 3แถว4 5 6แถวหมดทุกอย่าง นะครับ ให้เป็นแบบนี้หมด วันนี้เราจะมารีวิว เฉยๆเราไม่ได้เล่นจริงเพราะว่า ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับผู้เล่นต่อให้ สูตรดีแค่ไหน ถ้าคุณไม่หยุดมันก็แตก ก็เหมือนคุณซื้อ M16 กับปืนลูกซอง คุณชอบเหมือนกันไหมบางคนก็ชอบสายบู๊สายล้างผลาญก็ลูกซอง บางคนก็ชอบซอยทีๆก็ M16 ถูกไหมล่ะนั่นแหละครับ หลักการเดียวกันนี่คือชีต มันมีมีดดาบถ้าคุณไม่ลำ หรือไม่ซ้อมมันก็หันมาเล่นงานคุณเอง ทุกสูตรมีแตก ถ้าคุณซื้อไปหรืออุดหนุนไปผมจะย้ำเสมอว่าคุณต้องเทสอย่างน้อย30คอน ขั้นต่ำเทสจนมันรู้อะ แล้วมันจะ เป็นประโยชน์แก่ คุณนะครับ มาเดี๋ยวผมจะ กรอกสกอร์ให้ดูว่ามันเป็นยังไง ตรงนี้แล้วกัน30เปิด แนะนำนะ ถ้าเอาแนะนำจริงๆนี่สูตรผีบอกนะครับ แนะนำจริงๆจะอยู่ที่ประมาณ25เปิด เข้าเล่น ประมาณ25 20 ถึง 25เปิด เพราะว่า กรอกแค่นี้เราก็สามารถดูทรงมันได้แล้วว่ามันจะเป็นยังไง นะ ประมาณนี้นะครับ มีทรงชัดเจน ห้องนี้ ทรงไม่สวยนะถ้าผมบอกถ้าผมให้ผมพูดไหม ผมว่าทรงมันไม่สวยกราฟมันจะขึ้นมันก็ไม่ขึ้น กราฟมันจะขึ้นมันก็ไม่ขึ้น เนี่ยมันอยู่ที่ 56% เนี่ยพวกเนี้ยมันอยู่ก้ำกึ่งอ่ะ ถ้าเอาคนไม่คิดอะไรนะ ผมแทงฝั่งเดียว ไม่รู้อ่ะผมก็เล่นฝั่งเดียว แต่สำหรับผมผมแนะนำให้ย้าย ไปเลย ยังไงคุณก็ต้องย้าย งั้นแตก นะ สำหรับผมอ่ะเนี่ยถ้าดูแนวกราฟแนวรับแนวต้านได้อ่ะ มันก็ยังแทงไป ประมาณนี้นะครับแต่สำหรับ แนะนำลูกค้านะถ้ากราฟมันไม่ขึ้นสุดลงสุดจริงๆอ่ะ กราฟมันไม่ขึ้นหรือลงอย่างเงี้ยอย่าเล่น นะไม่คุ้มเสียหรอก สำหรับการเดินเงินมาดิงเกล6ไม้นะครับมาดิงเกล6ไม้ทบ6ไม้ น่าจะรอดแต่ถ้าสำหรับสายดักตีดักแทงดักฆ่า ตีแล้วกูหนีอ่ะ3ไม้อ่ะ แต่คุณต้องใจเย็นๆนิ่งๆแบบ น้ำนิ่งอ่ะคือคุณตีหัวได้ครั้งหนึ่งคุณเลิกอ่ะ ถ้าคุณไปทำอย่างอื่นรอ ประมาณนี้นะครับ ได้อีกแนวนึงนี่แนวรับแนวต้าน อันนี้ผมแทงแดง ที่ 1,000 บาทไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะ เพราะว่าสูตรมัน ยังอันนั้นอยู่ถามว่าทำไมต้องไม่แทงน้ำเงินใช่ไหมเปอร์เซ็นต์มัน60ผมเล่นแนวรับแนวต้านกราฟ forex จุดยอดอยู่ตรงนี้จุดนี้มันมาถึงแนวชนแนวรับต้าน ถ้ามันจะพุ่งก็คือมันเกินแนวต้าน มันสามารถตามต่อได้ แต่ถ้ามันลงอ่ะ มันก็สวยเพราะมันเป็นแนวรับแนวต้านไง ถ้ามันงงแนวรับแนวต้านก็คุณก็ไปเทรดกราฟ forex ครับ ไปดูกราฟ forex เลย มันสามารถตอบโจทย์คุณได้แน่นอน ไปศึกษาเยอะๆนะครับเรื่องกราฟ forex การเทรดหุ้นการเทรด forex การเล่นเห็นไหม สวย กราฟ forex เนี่ยช่วงนี้ใครจะเล่นก็ได้ไม่เล่นก็ได้ครับคนที่ไม่ชอบเล่น คุณอาจจะชอบนี่มาสายนี้เว้ยชอบ3แถวตามเลยน้ำเงิน3แถวมั่งอ้าว2กิน1ตัวนี้ผิดมาแล้วมันต้องเข้าเพราะว่ามันบินมาเยอะแล้ว คิดแค่เนี้ย แทงยังไงก็มา2แถว3แถว4แถว5แถว6แถวก็มา เล่นไปเลย สำหรับคนไม่คิดอะไรนะแต่สำหรับคนที่ คือกูแน่นอนอ่ะกูต้องมีสถิติห้องต้องมีงั้นนี่มีทุกอย่าง คุณเล่นรอเน้นรอเน้นซุ่มเป็นพวกกองโจรเป็นพวกแบบ สายซุ่มสาย ยังไงอะสาย dark อะเขาเรียกอะ ถ้าเล่น3กิน1เนี่ยก็ไม่คิดมากนะแทงไปเลย อันนี้ก็แดงไป แดงไป มาเนี้ย ไม่คิดอะไรเยอะนะเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าคนที่มันรอ มันผมอ่ะที่เมื่อกี้น่ะแทงจังหวะเนี้ยแนวรับแนวต้านเนี่ยมันจะหมดไม่กี่ไม้หรอก หมดไปไม่เยอะ6ไม้เนี่ยเหลือๆถ้าคุณไม่มั่วเบอร์มาแทงแบบ คือคุณนั่งจอแบบ จอแบบเป็นชั่วโมงเป็น คือกูจะเล่นน่ะคิดยังไงกูจะเล่นกูจะนั่นนี่นี่ไม่รอด ตาย ตายอย่างเดียวเนี่ยถ้าคุณเล่นอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นแนวรับแนวต้านอ่ะ มันทีได้มันผมทีนานแล้วเนี่ย น้ำเงิน จังหวะแนวรับแนวต้าน เล่นได้คุณก็บวก มานี้นะครับ นะถ้าคุณเล่นไม่ได้คุณก็ไม่บวก บาคาร่ามีสองฝั่งแต่เราหาคำตอบหาสูตรมาเพื่ออะไรคำว่าสูตรคืออะไร สูตรคือสิ่งที่ อยากทำอยาก คนทำ คนทำอยากรู้ว่า มันยังไงอย่างนั้นอย่างนี้ คือเอาง่ายๆคือการแปลงวงจรการแปลงทุกอย่างแปลงหมดแปลงเพื่อหาคำตอบเพื่อให้เราหาสิ่งที่คำว่า นิ่ง โดยแปลงออกมาเป็นเครื่องหมายผิดเครื่องหมายถูก DNA 356 DNA 2 DNA 1 สูตรทุกอย่าง ODD บ้างอะไรบ้าง ทุกอย่างอะ รวมทั้งผีบอก ผีบอกคือนับจำนวนคอลัมน์เขาลอง คู่แทงตามชี้แทงส่วน 1 1 2 3 4 5 5แทงตาม ไอ้ขี้แทงส่วน ก็แทงแต่เราแปลงออกมาแล้วมันจะมีทั้งส่วนและตามตัวนี้ นะมันมีทั้งส่วนและตามมันก็มีหมด เนี่ยอันนี้มันก็เลยแนวรับแนวต้านเนี่ยมันเลยไปแล้วเนี่ยเราก็ตามมันไปเลยนะ ถ้ามันเลยอ่ะเลยแล้วก็แทงไปแค่นี้แหละ มันไม่ได้อะไรเลยครับอ๋อชีตตัวนี้ สำหรับคุณลูกค้าช่วงนี้ช่วงปีใหม่เนาะ ราคาโปรนะครับ ตัวนี้แพงนะปกติแพง ปกติจะอยู่ที่ 2,000 ปีใหม่จัดลดนะครับจัดลดช่วงโปรโมชั่นซื้อ1แถม2ซื้อ1แถม2แถมอะไรแถมทีมงานชีตที่ทีมงานสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ลูกค้า เคยเห็นเขาไพ่แรนดอมไหม นั่นแหละผมแถมตัวนั้น เขาไพ่แรนดอมโรสแรนดอม ทุกอย่างแรนดอม เป็นเขาไพ่แรนดอมนะครับ แรนดอมจากอะไร128 pattern ถ้าใครสนใจก็ซื้อเลย ในราคา 1,500 บาท 2,000 เราไม่ขายเราขาย 1,500 ช่วงจัดปีใหม่ช่วงโปรปีใหม่นะครับ ขอฝากไว้ด้วยกับชีตผีบอกทั้งสวนและตาม ราคานี้ราคาเดียว 1,500 บาท ช่วงปีใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สำหรับ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เห็นไหมปิดจบไปด้วยป๊อกเก้าสวยๆสวัสดีครับ